อุ้ยไม่มีเน็ตเลย อ๋อมีเน็ต คืองี้แป๊บนึงนะทุกคนคือหนูรีบมาก คืองี้นะทุกคน หนูจะมาแจ้งข่าวสารกับทุกคนนะคะ ลงไหมขออนุญาตจะข่าวสารนั้นก็คือ วันที่คนมาเยอะยัง โอเค วันที่เก้าที่จะถึงนี้นะคะ เขาเรียกวันที่เก้าอะไร วันที่เก้ากรกฎาคมนี้นะคะ ที่หนูมีตารางแคสเกมนะคะ จริงๆแล้วก็คือ จะเป็นหนึ่งในการ พี อาร์ Rabbit in Borderland The Musical นะคะผม ก็คือสิ่งที่ทุกคนเรียกร้อง แล้วก็สิ่งที่ทุกคน สิ่งที่ทุกคนแบบว่าพูดมาตลอดว่าเมื่อไหร่แบบจะกลับมาเล่น Goose Goose Duck มันก็จะเกิดขึ้นแล้วนะคะ ก็คือจะมีเมมรุ่นสามทุกคนนะคะ เล่น Goose Goose Duck ด้วยกัน แต่ว่าจะไม่ได้อยู่ในสถานที่เดียวกันนะคะ ก็คือเพราะว่าอยู่ในสถานที่เดียวกันแล้วมันจะรู้ได้ว่าใครเป็นโลอะไรบ้างนะคะ ก็คือจะให้เมมรุ่นสามทุกคนนะคะ มาเล่น Goose Goose Duck ด้วยกันนะคะ ก็ใครอยากเจอความสนุกสนาน แล้วก็ใครอยากเจอที่บอกว่าแบบชอบให้รุ่นสามอยู่ด้วยกัน หรือว่าแบบว่าอะไรอย่างนี้ก็สามารถมาเจอกันได้วันที่เก้านะคะ สองทุ่มถึงสี่ทุ่มนะคะ ที่เกมแคสเตอร์นะคะผม รอดูเลย บอกเลยว่าเราจัด พี อาร์ เองอันนี้นะคะ เพื่อให้ทุกคนแบบว่าได้เห็นโมเมนต์พวกเราทุกคนจะได้อยากมากดบัตรดูพวกเรากันนะคะ แต่คิดภาพก็คิดถึงความบัล <laughs> ไม่เกี่ยวความวุ่นวาย บอกเลยว่าสนุกแน่นอน สนุกแน่นอน สนุกแน่นอน ไม่ได้หาง่ายๆนะคะผม อาจจะไม่รู้ว่าจะได้เกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่นะคะ ที่รวมตัวทุกคนมาได้แบบนี้แล้วก็มาเล่นเกมด้วยกันนะคะ อืมรอดูได้เลย จะมาบอกแค่นี้แหละ เพราะว่าหนูก็มีเวลาแป๊บเดียวเหมือนกัน ใช่ บอกแค่นี้เพราะว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนงงว่าทำไมหนูถึงลงเกม caster แล้วก็จริงๆตอนแรกก็จะ ก็จะแบบว่าให้ลงเป็นแบบว่ารุ่นสาม caster เนาะแต่ว่ากลัวว่า กลัวว่าถ้าลงแบบนั้นแล้ว มันจะกลายเป็นว่าถ้าแบบในจอ caster มันโผล่มาแค่แบบหนูหรือว่าแบบแค่ไม่กี่คนอะไรเงี้ยมันก็จะ มันก็จะเศร้านิดนึงอะไรเงี้ยเพราะเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะแก้ไขปัญหายังไงให้มันเห็นครบทุกคนนะคะ แบบที่มันจะไม่มี bug แบบว่าคนเห็นรูหนูอะไรเงี้ยอืม มีงานยุ่งไหม วันนี้เดี๋ยวมีไป ไปดูงานนู่นนี่นี่นั่นค่ะ ก็คือ ส่วนมากช่วงนี้ที่ยุ่งก็คือทำไอ้นี่แหละค่ะ musical ทุกคนหนูแพ้อะไรก็ไม่รู้อะเป็นตุ่มเลย Discord มันก็จะไม่เห็นหน้าใช่ไหม อืม Discord มันจะไม่เห็นหน้าสิ หรือถ้าไม่เห็นหน้าได้ไหม ก็เลยคิดอยู่ว่าเออหรือเปิดซูมแต่ว่าเปิดซูมแล้วหนูจะ โพลมันยังไงนะแต่อาจจะต้องมีการลอง แต่ผมแพ้น้อง Hoop นั่น เขารู้สึกว่ารู้สึกนะ อืม ไม่ใช่ทุกคน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ใคร fake news นะคะ ใครบอกว่ารุ่นสามจะ ประกาศแกนในงาน The Musical พักเลย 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 ทุกคนยัง enjoy กับการทำงานอยู่นะคะ เราจะไม่พูดถึงเรื่องการประกาศประเกิดอะไรใดๆ มันไม่ใช่เวลาของเรานะคะ เวลานี้เป็นเวลาสนุกของเราแล้วก็เป็นเวลาที่เราก็อยากลองทำอะไรใหม่ๆกันนะคะ อยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบสนุกสนาน เราจะไม่พูดคุยกันเรื่อง เศร้าๆเด็ดขาดนะคะ มันจะไม่มีเกิดขึ้นนะครับผม มีบอกชุดงานจับมือไหม คิดว่าน่าจะบอกวันใกล้ๆนะคะ หนูไม่มีเวลาได้กลับบ้านเลย แล้วก็จริงๆหนูมีแผนที่จะต้องไปทำงานที่ที่หนึ่งหนูก็ยังไม่มีเวลา เตรียมสิ่งนั้นเลยด้วยอะไรอย่างเงี้ย คอนพี่ว่าเต้นกันเยอะไหม ยังไม่ ยังไม่บอก ยังไม่เห็น setlist เลย ต้องค่ะพี่พูดด้วย เออเดี๋ยวต้องแกล้งพี่ ไม่น่าจะบันทึกใส่รายการนะคะผมก็คือเป็นการ Live กันเองนะคะ ว่าแพ้อะไรก็ไม่รู้ สวยมากจังสวยอะไรทุกคนหน้าแบบเป็นรอยเป็นสิวแพ้ ของใดๆเยอะมากเพราะว่าช่วงนี้แบบว่า ค่อนข้างปล่อยตัวเองในเรื่องของการทาครีมนะคะ ไม่ได้ดูกูสกูสักนานมากหนูก็ลืมวิธีการเล่นใดๆไปแล้ว วิธีการเปิด live cast เกมก็ลืมไปแล้ว ตอนแรกเคยอยู่ว่าเออเอาแบบบางคนเข้ามานั่งอยู่ด้วยกันแต่ก็กลัวเห็นจอกันดิ ถึงละ จริงปะ <laughs> โอเคได้เลยฟ้างเดี๋ยวออกแล้วสิบนาทีถึงเลย ออกเลยออกเลยสิบนาทีถึงแล้ว บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย ไปแล้วจ้า เดินตามแล้วจ้า ไปแล้วจ้าทุกคน เฮ้ยฟ้าง ตอบนี้นี่เลยได้ปะ เอาสี่เอาสี่กระปุก เอาสี่กระปุกเท่าไหร่บอกด้วยนะ ทุกคนคืออยากให้ทุกคนรู้ว่า ฟางขายไก่กรอบอร่อยมากทุกคน ฟางแอบบอกชื่อร้านเร็ว แอบโปรโมทชื่อร้านเร็ว <laughs> อร่อยมากอยากให้ทุกคนได้กินนะคะผมหนูเคยกินแบบนานมากๆแล้ว หนูอยู่ในรถแล้วก็มาขับรถไปนี่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วขอปะผมหนึ่งที เหมือนไม่ได้เปิดแอร์อยู่เลยทุกคนร้อนมาก นี่หมดแอร์อยู่ไหนนะ อืม นี่ ทุกคนหนูแบบว่ามาอยู่หอแล้วใช่ปะ แล้วคือ หนูมาอยู่หอแล้วใช่ปะ แล้วคือแบบว่า หนูมาอยู่ห้องนี้ทุกคน คือห้องเนี้ยจริงๆเป็นห้องหนูอยู่แล้ว แล้วหนูอะก็ ก็ยกห้องนี้ให้เป็นกับให้เป็นห้องที่แบบเอาไว้ถ่ายพร้อมค่ะ แล้วทีนี้หนูก็กลับมาอยู่ แล้วทีนี้ ทีนี้อีกแล้ว แล้วทีนี้ สิ่งนี้ก็คือยังอยู่กับหนูไปด้วย แล้วหนูก็ซื้อ robot ทุกคนเห็น robot ที่ตั้งอยู่ปะ หนูซื้อ robot มาวิ่ง ซึ่งห้องมีอยู่แค่เป็นห้องแบบห้องสี่เหลี่ยมธรรมดา ฉันเป็นใครอะไรยังไงมา เรามา What's in my bag กันนะคะ ฉันเป็นใครอะไรยังไงทำไมถึง ต้องเอา robot มาวิ่ง งงปะ คือ แม่ซื้อ robot มาให้เลยทุกคน เพราะหนูบ่นว่าหนูอะ ขี้เกียจทำความสะอาด เป็นคนทำความสะอาดไม่เป็น อืม ก็เลย ก็เลยได้ ได้ robot มาครองนะคะ เสร็จแล้ว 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 ทุกคนเมื่อกี้ เมื่อคืนหนูกินขนมนี้ ทุกคนหนูชอบขนมอันนี้มาก เมื่อคืนหนูกินไปครึ่งหนึ่ง เพราะว่าเมื่อคืนเต้นเยอะมาก ไม่ได้กลับมาเต้นเยอะขนาดนี้นานมากๆแล้วทุกคน รู้สึกแบบมีความสุขมากๆที่ได้กลับมาเต้นนะคะ ไป ทุกคนน้องจะหมดแล้วอะ เออพอเจอทางตัน ไปไม่ได้นะนี่มันไอ้นี่ได้นะ นี่ให้น้องวิ่ง น้องไม่วิ่งสักที ตั้งใจทำงานนะลูก แล้วก็ ปิดเครื่องอันนี้ก่อนโอเค ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย มันคุ้มค่าไหม คุ้มค่านะ คุ้มค่ากับที่หนูแบบว่า คือพื้นห้องสะอาดมากทุกคน คือหนูไม่ต้องมานั่งทำความสะอาดเองเลย บ๊ายบายทุกคนไปแล้วไปจริงๆ ต้องขยะไปทิ้งด้วย ไปแล้วบ๊ายบาย